สวัสดีค่ะ ตำกล้วยค่ะมื้อเจ้าค่ะ กินตำกล้วยนำกันเด้อค่ะ คิดอยากค่ะมื้อเจ้าค่ะ ผักก็มีหยังแกมหรอกค่ะ ใบบักนาว ยอดบักหุ่ง เพิ่นว่ากินกับยอดใบบักหุ่งมันแซ่บเพิ่นว่ามันจั่งเข้ากัน อื้อหือ <coughs> เกือบลงหัวข้อ อื้อหือ ใส่พริกสองหน่วยนั่นก็เผ็ด แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ตำกล้วย อยากไอหลายกว่า อื้อหือ แซ่บ เปรี้ยว ใส่บักนาวสองหน่วย กล้วยสามหน่วย บักนาวสองหน่วย ตำใส่เบิดเปลือกเลยค่ะมื้อเจ้าค่ะ เปลือกบักนาว กินเบิดเปลือกเลยนะ มันจั่งบ่ไอ ใบมัน อื้อหือ เป็นหยังกินตำกล้วยค่อยไอ <coughs> น้ำล้น ขอโทษขออภัยน้ำล้น <laughs> โอ้ย เผ็ด <coughs> กินได้บ่น้อคือเผ็ด <coughs> เผ็ดมาก คิดอยาก ดอกกระเดากำลังสิป่ง กินกับดอกกระเดาก็แซ่บเพิ่นว่า ว่าสูงแรง สามีเฮ็ดแผ่น แผ่นประปา เสียงดังแหน่จักหน่อย ขอโทษขออภัยเด้อค่ะหมู่เจ้าค่ะ <coughs> เพิ่นเฮ็ด แท่นวางถัง พักน้ำ เฮ็ดแท่นวางถังพักน้ำ อาจจะเสียงดังแหน่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยค่ะหมู่เจ้าค่ะ อือค่ะ ตำใส่บักเขือนำ อืม แซ่บ แซ่บแต่ว่าอยากแล่นลงก่อน แล้วก็ไอ กินลงไปแล้วก็ไอ อยากไอโลด <coughs> อดกลั้นไว้ อืม เปลือกมะนาว เสียงหยัง เสียงนก สวนไก่ป่า ก๊อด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  คุณมึงเห็นฮอดจอนฟ้อนเข้ามา คือแมวนี่เขาเอิ้นจอนฟ้อนเขาว่า บ่รู้จักดอกถามเขาเขาว่าจอนฟ้อน ตัวส่ำแมว แล่นเข้ามาข้างสวน ไล่ไก่ ไล่ไก่มาใกล้ใกล้ ไก่ฮ้องก็เลยแนมไปเบิ่งก็เลยย่องย่องเข้าไปส่องเบิ่งตัวคือแมว ปากแหลมแหลม ถามว่าตัวหยังเขาบอกว่าตัวจอนฟ้อนเขาว่า จอนฟ้อน บ่เคยรู้ดอก ได้ยินแต่ชื่อจอนฟ้อนหรือว่าจอนฟ้อนเอิ้นบ่ถูกดอกค่ะหมู่เจ้าค่ะ แล่นมา มีป่ารก ใกล้สวน มันขึ้นมาจากห้วย แล่นมายำไก่อยู่ข้างสวน บ้านใกล้ห้วย บ้านน้อย แดดแรง หาหลบร่มส้นร่ม หลานน้อยก็นอนหลับ ปู่เพิ่นก็เฮ็ดแท่นตั้งถังพักน้ำ กินบ่เบิดดอกค่ะหมู่เจ้าค่ะ มันเผ็ด มันเปรี้ยว มันนัว แซ่บ บ่กล้ากินเบิด ย้านท้องพัง เอาแค่หอมปากหอมคอเนาะค่ะหมู่เจ้าค่ะ กินพอกินได้ กินหลายให้โทษ แซ่บอยู่ แต่ก็เผ็ดกับส้ม ทั้งเผ็ดทั้งส้มทั้งนัวใส่กัน ลาพี่ลาน้องค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ขอสวัสดีค่ะ